ยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ของโรงเรียนบ้านนาก้าเหลืองด้วยนวัตกรรม บ้านนาโมเดล ภายใต้การดูแลของนายยงยุทธ พรหมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรทัยผิวหอม ครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
สาระที่ 4 หลักการใช้ภาษา มาตรฐาน ท 4.1 เข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษาไทย การเปลี่ยนแปลงของภาษาและพลังของภาษา ภูมิปัญญาทางภาษาและรักษาภาษาไทยไว้เป็นสมบัติของชาติ ตัวชี้วัด ท 4.1 ป 6/1 วิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยค
สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเตรียมความพร้อมเพื่อพิชิตข้อสอบ O-NET ในรายวิชาภาษาไทยกัน ในเรื่องของชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักชนิดของคำกันก่อนนะคะ ว่าคำมีทั้งหมดกี่ชนิดอะไรบ้างสำหรับคำในภาษาไทยนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 7 ชนิดด้วยกันค่ะคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำวิเศษคำบุพบทคำสันธาน และคำอุทานซึ่งคำทั้ง 7 ชนิดนี้ก็จะมีหน้าที่ต่างกันในประโยคค่ะคำนามกับคำสรรพนามนะคะ จะเป็นได้ทั้งประธานและเป็นกรรมในประโยคนะคะ ส่วนคำกริยา คำกริยาก็จะเป็นกริยาแสดงอาการในประโยค ส่วนคำวิเศษก็จะทำหน้าที่ขยายประธาน ขยายกริยา ขยายกรรมค่ะ ส่วนบุพบทและสันธานก็จะเป็นคำเชื่อมนั่นเองค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะไปทำข้อสอบนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับคำนามกันก่อนนะคะสำหรับคำนามนะคะ คือคำที่ใช้เรียกสิ่งต่างๆนะคะมีอยู่ทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันค่ะ สามัญนาม วิสามัญนาม ลักษณะนาม สมุหนาม และอาการนามค่ะสำหรับสามัญนามกับวิสามัญนามนะคะ จะมีลักษณะค่อนข้างคล้ายกัน แล้วก็มีข้อสังเกตให้จำกันง่ายๆนะคะ เช่นคำว่าครูเนี่ยมีอยู่ทั่วไปครูมีเยอะไม่เฉพาะเจาะจง แสดงว่าเป็นสามัญนาม แต่ถ้ามีชื่อเข้าไป อะไรก็แล้วแต่ที่มีชื่อเข้าไปจะถือว่าเป็นความเฉพาะเจาะจง เราจะเรียกว่าวิสามัญนามค่ะ ส่วนลักษณะนามนะคะ คือลักษณะของคำนาม เช่นคำว่าฟันเนี่ยมีลักษณะเป็นซี่คำว่าซี่ก็คือลักษณะนาม ในส่วนของคำว่าบ้านนะคะ ลักษณะของคำว่าบ้านก็คือจะเป็นหลังค่ะ ข้อ 4 สมุหนามนะคะ สมุก็คือบ่งบอกถึงความเป็นหมู่นะคะ มากกว่า 1 ค่ะ ส่วนข้อ 5 นะคะ อาการนาม ข้อที่จะสังเกตได้ง่ายก็คือถ้ามีคำว่าการหรือความเนี่ยนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษ ก็คือจะเป็นคำอาการนามนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรารู้จักคำนามแล้วเนาะเดี๋ยวเราลองมาทำข้อสอบกันนะคะ สำหรับในข้อนี้นะคะถามว่าในข้อความนี้มีคำนามชนิดใด ฟ้ากล่าวถึงสิ่งที่เป็นข้อเตือนใจในการทำงานโดยสรุปว่าสิ่งที่เธอทำอยู่ขณะนี้เกิดความเชื่อว่าถ้าหากไม่เริ่มต้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเท่ากับศูนย์ คำนามในข้อนี้นะคะมีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าฟ้าค่ะ การทำงาน ความเชื่อ แล้วก็ความสำเร็จนะคะมีคำนามอยู่ทั้งหมด4คำทีนี้เขาถามว่ามีคำนามชนิดใดบ้างนะคะ คำว่าฟ้าเป็นชื่อคนชื่อคนแสดงว่า เป็นคำนามชี้เฉพาะนะคะ ส่วนการทำงานความเชื่อความสำเร็จมีการและความอันนี้ง่ายมากก็คืออาการนามเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ2ค่ะ สำหรับข้อต่อไปนะคะคำที่ขีดเส้นใต้เป็นคำชนิดใดตามลำดับนะคะเราก็มาดูคำที่ขีดเส้นใต้เลยก็มีคำว่าความคิดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ อย่างความคิดสร้างสรรค์ มีความอันนี้ก็คืออาการนามแล้วก็มาไล่หาเลย อันนี้ก็คือตอบข้อ4เลยแต่ถ้ามีอาการนาม2คำ หรือว่ามี3ข้อ4ข้อเราก็ต้องมาดูคำต่อไปแล้วก็เลือกคำที่เรามั่นใจแล้วก็คำที่เราคุ้นเคยเลยเช่นคำว่าอย่าง หลายอย่างแสดงว่าเป็นลักษณะนาม สุดท้ายคือลักษณะนามเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบข้อ4ชัดเจนนะคะ ค่ะสำหรับข้อต่อไปนะคะเรายังอยู่ในเรื่องของคำนามอยู่นะคะ สำหรับข้อนี้ถามว่าข้อใดมีคำนามรวมหมู่นะคะ คำนามรวมหมู่ก็คือสมุหนามข้อ1โตโน่เห็นช้างโขลงหนึ่งเดินที่ชายป่าขีดเส้นไว้ก่อนช้างโขลงหนึ่ง ยูกิเห็นฝูงนกบินโฉบเฉี่ยวอยู่บนท้องฟ้าคำว่าฝูงนก นิดหน่อยเห็นนักดนตรีวงโปงลางสะออนขีดเส้นใต้วงโปงลางสะออนตูมตามเห็นแฟนคลับของตนโบกมือให้คำว่าแฟนคลับ สำหรับวิธีการนะคะแล้วก็ข้อสังเกตในข้อนี้นะคะเราจะต้องมาหาคำนามก่อนเพราะถ้าเรารู้คำนามปุ๊บเราจะรู้ว่าคำที่บอกถึงหมวดหมู่น่ะเป็นลักษณะนามหรือเป็นสมุหนามอย่างเช่นลักษณะนามเนี่ยสังเกตง่ายๆคำลักษณะนามจะอยู่ด้านหลังคำนามอันนี้เป็นคำนามอันนี้เป็นลักษณะนาม แบบนี้ส่วนด้านหน้าถ้าอยู่ด้านหน้าคำนามจะเป็นสมุหนามเช่นอันนี้เป็นคำนามส่วนกองอยู่ด้านหน้าก็คืออยู่ด้านหลังกับอยู่ด้านหน้าแยกให้ออกนะคะทีนี้เรามาดูในโจทย์กัน ช้างโขลง ช้างเป็นคำนามแสดงว่าโขลงเป็นลักษณะนาม นักดนตรีวง นักดนตรีอยู่ด้านหน้า แสดงว่าวงเป็นลักษณะนาม แฟนคลับ แฟนคลับของตน ตน ก็คือเป็นลักษณะนาม ส่วนฝูงนก คำว่าฝูงอยู่ด้านหน้า แสดงว่าเป็นสมุหนาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 2 นะคะ สำหรับข้อต่อไปนะคะ คำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใด มีชนิดของคำแตกต่างจากข้ออื่น เริ่มจะมีชนิดของคำอื่นมาปนแล้วนะคะ เราต้องมาดูกันว่าคำที่ขีดเส้นใต้ของแต่ละข้อ เป็นคำชนิดใดบ้าง อันนี้ก็จะต้องมีความรู้พอสมควร คำว่าดัง คำว่าดังเป็นคำวิเศษนะคะ คำว่าใหม่ คำว่าใหม่เป็นคำวิเศษ คำว่าเปรี้ยว คำว่าเปรี้ยวก็เป็นคำวิเศษเช่นกัน เหลือคำว่าเล่ม คำว่าเล่มเป็นลักษณะนาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่แตกต่างเลยก็คือข้อ 4 คำว่าเล่มค่ะ ตอบข้อ 4 ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทำข้อสอบของเรา หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำข้อสอบได้เต็ม100คะแนนกันเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ